เคยไหมคะ ซื้อกล้วยหอมมายังไม่ทันกินก็สุกงอมซะแล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานภัทรยสง่า
ดิฉันนางสาวนภัสสร พรมน้อย
และดิฉันนางสาวธัญรัตน์ อินตา ปัญหาเหล่านี้อาจจะดูเล็กนะคะ แต่รู้ไหมคะว่ามันมีผลเสียทั้งต่อเกษตรกร ผู้ค้าปลีก และผู้บริโภคด้วยค่ะ
เราจึงขอนำเสนอพลาสติกชีวภาพชะลอความสุกจากธรรมชาติ นวัตกรรมรักโลกที่ทำมาจากกระเจี๊ยบเขียว ซังข้าวโพด และไม้ไผ่ค่ะ
โดยโครงงานนี้นะคะ ผลิตพลาสติกชีวภาพจากเพคตินในกระเจี๊ยบเขียว และผสมผงถ่านกัมมันต์จากซังข้าวโพดและไม้ไผ่ ซึ่งมีคุณสมบัติดูดซับก๊าซเอทิลีน ก๊าซที่เร่งความสุกของผลไม้ค่ะ
นอกจากจะช่วยชะลอการสุกของกล้วยหอมทองได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะ ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายได้ ปลอดภัย และไม่มีสารพิษตกค้างค่ะ
นี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แต่นี่คือก้าวสำคัญของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ทางเลือกเพื่ออนาคต ร่วมสนับสนุนไอเดียคนรุ่นใหม่เพื่อโลกที่ดีขึ้นและผลไม้ที่สดนานขึ้นค่ะ
พลาสติกชีวภาพจากเพคตินและผงถ่านกัมมันต์
นวัตกรรมจากธรรมชาติ เพื่อธรรมชาติ และเพื่อทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ